ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ภาพบรรยากาศกว่าจะได้เข้ามาศึกษาต่อของสถาบันอุดมศึกษาแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ภาพเหตุการณ์เหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นที่นี่เร็วๆนี้จะมีความสนุกสนาน ความน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนนะครับไงก็สามารถติดตามกันได้ครับ ส่วนเนื้อหาและบรรยากาศแบบเต็มๆนั้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่นี่ทาง ยู บี อาร์ ยู ที วี ทุกวันนะครับ